ไม่เดี๋ยวกู
เอาเลย
ปืนที่มีปืนก่อน
รีบกันทำไม
ไม่ได้ตั้งใจไม่คิดว่ามันจะหนีกลับบ้านเลย
โอ้ยเหี้ย ตัดเล่น
อีพีท เออเย้ยหลอยสัตว์ กูล้ม15ไอ้สัตว์เอ้ย รอแมนกูหายแล้ว จบแล้ว
อุ้ยไม่เอา
เฮ้ยไม่กล้าเข้าไปเว้ย
ปวดพี่หนุ่ม
โอ้ยกูตาย
ตำรวจ
โอ้ย
ข้างในอ่ะ
เลยเดี๋ยวบินไปรียศหน่อยเดี๋ยวอยากได้ assassin มากเลยตอนนี้
พี่เป็นโจรสี่ตัวไม่อยากเป็นตำรวจแล้วนะ
เอาแบ่งไม้สักตัวดิพี่
มันเป็นโจรสี่ตัวมันกลับตัวไม่ได้แล้วสักตัว
อยากเป็นโจรมากเลย
เป็นเอาลองยิงอะไรก็เป็นเอาลอง
ยังไม่ได้ฆ่าอะไรกูตายไปแล้ว
ตำรวจแล้วกัน
นอนอะไรไปสู้เลยวะ
เอามีดเดี๋ยวไปแทงมัน
มีจะได้ชีวิตบ้านแล้ว
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยโดนด้วยสัตว์
ดูถูกจัง
แม่งยิงผิดยศ
เฮ้ยสเกลมา
15จบเลย
หนุ่มมันดูถูกกูจังนะฮะ
พูดอะไรกับมึงวะ กูพูดเหรอเมื่อกี้
พีทมาหาแล้ว ตรงไหนมีคนเดี๋ยวไปจิ้มให้
ไม่รู้ว่า
อุ้ยมีปืนละ เจอแล้วเจอแล้วมี
โอ้ยคนแม่น
โคตรฟุกเลยว่ะสมชื่อเลย
ไอ้เหี้ยเว็บไม่โดน
ไม่นี่มันเดินโง่นี่อย่ารู้เลย
ได้ขอไปจิ้มกันขอไปจิ้มขอจิ้มขอจิ้มขอจิ้มไอ้พวกนี้ขอจิ้ม
โอ้ยเหี้ยไม่โดน
ตายวะ
หนุ่มทำนกตาย
เฮ้ยใครทำน้ำตายวะ โอ้ยเหี้ยเหม็น
เราไม่ได้สั่งตีอย่าโยนกันเลย
ดูเห็นศพแข้งด้วยเมื่อกี้แล้วก็ตายเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ใช่วะนกตาย
รีไม่ได้นี่เออนกตาย แต่รีให้เลยแต่นกตายนะ
เฮ้ย มันหลบ
นกตายทำไงดีวะเพื่อน
เฮ้ยต้องซื้อเลยโอ้ยซื้อแล้ว
ซื้อดิ
ไม่มี
ซื้อดิบิ๊กไอ้ยาทำนกตาย
กูอย่า กูซื้อ
เฮ้ยช่วยกันด้วย
กูกะว่ากูจะมารีไอ้จ่าสั่งปุ๊บนกตาไอ้จ่า ไอ้จ่าไอ้จ่า
เอารถซื้อให้แล้วนี่อัพเองเลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่เพื่อน
โอ้โหโคตรจะแรง
อ้าวพี่หนุ่มยังไม่แชร์เลย
แชร์แล้วแชร์แล้ว
เอากูอัพ
ถอยถอย มีมานะ
นี่เมทเปไม่มี
เร็ว
ฟุกข้างหลังนี่ไอ้ฟุก
ไม่มีกระสุนเขียว
โคตรแม่งโดนตีนไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาเลย
ขอแบนเดด
ตายจนได้
เข้ามาก
โอ้ย รู้เรื่องเลย
เรามีวอเข้ามาแล้ว
ไม่กล้าเต็มโอเค
ว่ามันยอมอยู่ฐานแล้วเนี่ย
ตายตอนนี้พี่กลับบ้านแล้ว
เขา
โอ้โห แตก
อย่าไม่ได้วะ พวกเข้า
จะไปไหน
ไอ้ไม่มองไม่เห็นว่ะ
ไม่นะ
โอ้โหนี่
เฮ้ยช่วยด้วย
ตายตายตาย ตายเลยกลับบ้าน
เฮ้ยยังไม่
กลับบ้านแล้ว
ไฮโลมานี่ดิ
โชคดี
เอาโดนแล้วเจมินิไม่เหลือหรอก
กลับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
จ้า ช่วยด้วย
หนีเพื่อน
บินนะเพื่อน
ได้
ไปเจรัสนั่นแหละ เอ้า ดูมันเดินดูมันเดินดูมันทำอะไร ดูมันทำอะไร ไปไหนวะ
สร้างบ้านอู้นั่นแหละอันหมูเลยโอ้โหกูแต่ละยศ
เฮ้ยเขียวหน้าเลยเดี๋ยว
อย่ามานาไม่โพได้แล้วกัน
มานะ
เฮ้ยเฮ้ย เดินผ่านเราไปเนี่ย เฮ้ยเฮียตันอีกแล้ว
มานา
เฮ้ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อู้ข้าไปเยี่ยมเลยสัตว์
เฮ้ย
ไหน
ปากอะไร
คนนั้น
วะคน
เอาบิ๊ก
ได้แล้วนี่หลุยอยู่ไหนวะ
นั่นแหละเดินตามบิ๊กเหรอ
เอือ
อ๋อ <laughs> ตัวเล็กใช่ไหม มองไม่เห็น
ตายไปสาวอ่ะนั่นแหละเอารอแล้ว
เอาเร็วเอาเร็ว
เออ
เอารอลบ46ฟันอย่างเดียว
ไพโลไหม
เอารอนะสัตว์
ไพโลใจไหล
ฟันละ กูจะได้ไม่ต้อง
โอ้โหโดนอะไรวะเมดเบน
เฮ้ยมึงไปตีมันดิ ไปแล้ว
ฮะ
เออไม่
ยศโจรไง
ไปแล้ว
ดีมากไม่ดีมากไม่ดีมากไม่ดีมาก
ตอนแรกกูบวช
เอ้ยไม่ดีมากเชี่ย
ฆ่าเบนเบน อ่ะ
หนูไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โหเสือกโดนหมดด้วยเหี้ย
เดี๋ยวรู้ได้
ไม่ใหญ่ไหมกูบอกเลยว่าตอนแรกมันฟุก
หึ
อ่ะ
อะไรเหรอ
ฟุกใช่ไหม
มุกยังไงงงตะกี้ก็โดนไอ้สเกล
ไม่โดน
โดนสเกลไอ้ควาย
<laughs> กูเห็นมึงจะอายดิอ่ะวิทย์
<laughs> มันไม่กล้าตีหวาน
เจ็ดแม่ไอ้ปักเลยมึง
เหี้ยเอาโดนแล้วกู
เอ้ยโอ้ โอ้เต็มเต็ม
เฮ้ย
ล่วงเลย
ไอ้เชี่ยเอ้ย
อย่าพี่กี้ ไม่น่าเลย
ไม่กูไม่เห็นเลยมันแบบมืด ยอด ซื้อของผิดว่าแล้วทำไมลวนจัง
ล่วงเลย เฮ้ยมันจะฆ่ากู
อ๋อเพื่อน
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่เถิดนะ ขอสัญญา จะประทับตึงตาไอ้สัตว์ตะเกาเฮ้ย
เอ้าโนไม่ได้หายตัวอยู่
เอาสเกาไอ้เหี้ย ทำไมกูหล่นอย่างนี้วะตอนนี้เจ็บปวดจริง
นั่นเลย สงสัยฟุกร้ายไปหมด เป็นนี่อะไร
เออมาแล้ว
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย หวาดเสียว
โคตรถึกเลย
เฮ้ย เจ้าไอ้เหี้ย เล่นน้ำมืออ่ะ
บาง เรียบร้อย <laughs>
สุดๆไอ้สัตว์
มันเป็นควยอะไรสัตว์ด่าแม่งเลย
กดผิดครับ
ไปไปแล้ว
นำดิไพโลถ่ายแข็ง
ไป เอาเดี๋ยวกูแต่งให้โอเคไหมเพื่อน
ยาเจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหมนี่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 
ยาอะไรเลือดกูมันน่าเดาอยู่ไหน
แหมกูต้องตีมอันนี้ตัวทีมกดผิดว่ะ
เอ้ยขอลุ้นขอลุ้น
รองเท้าเย็ดงวยเหี้ย วิ่งช้าใช่ไหม โอ้ย
โอ้กูตายบ่อยบ่อย
เล่นด้วย
<laughs> หาย
หกคนได้ไหมเนี่ย
หายเลย
ได้ฟิต
ได้หกคนได้โอเคเลย
เลือกสองเลยฟิตเอาคนไหน
เออมันไม่ตาย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
ลุยไว้เล่นลุยก่อนชะตาลุยยังไม่เหลือ
ไม่ได้อ่านวันพีซมาหลายตอนแล้วเนี่ย ลืมอ่าน
บอกแล้วให้ไปด่าไปคิงไหม
โอ้ย
ทำไม
ไปลุมกันด่าทีนี้มันไม่แปลปีนึง
เดินมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงสเต็ปจังนะไอ้สัตว์
เฮ้ยอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห รู้เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยจ้า มองไม่เห็น
เฮ้ยรู้เรื่อง
เฮ้ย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 
มันช่างลำบากเหมือน
ไอ้ยอสเกลนี่ตบหมาแบบว่าอย่าหมาไม่ไร้ค่าไปเลยโดนสเกลตบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยว่ะ
หวาดเขา
เดินไปใกล้ๆดูดิไหนวะ
แล้วมึงจะหนีบาดเขาทำไมนะเพื่อน
เออเอาอันเดียวแม่งจะแย่งกัน
เดี๋ยว เขายากแล้วโอ้
เอาเลยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์กวนตีนอ่ะ
เอ้ย มันมาว่ะ
มาได้มาได้จัดให้เลย
อ๋อเหี้ยเอ้ย เอากูแตกแล้วเนี่ยตอนนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เบสไอ้เกี้ยนั่นโดนกูไป5 วิไอ้สัตว์ไม่ได้เข้ามาช่วยเลย โคตรควาย
โอ้ยเหี้ยกดผิดอันติลั่น
เฮ้ยหนีก่อนแล้วกูตัวใครตัวมันแล้วเพื่อน
<laughs> ล่วงมาตามกูเลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเก็บไอ้นี้ไปว่ะเฮ้ย
เบดเลนเบดเลนเกิด เบดเลนมันเกิดตัวเรา
เหี้ย กูขึ้นไปแล้ว
เอ้า
เฮ้ยช่วยกูด้วย
เอาวิทย์ก่อนนะนี่วิทย์บางๆหน้าเจี๊ยะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อื้อหือ
จะเอาดูวะเออเอาดิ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 
จ้า
Smackdown. Double tap.
อะไรจ๋า
เราจะจบแล้วไหมเนี่ย
ขยัน
เฮ้ย
Someone likes to get spanked.
ช่วยคอยด้วย
โอ้ยเดียว
เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมบอกเลย โอ้ยแซด เฮ้ย
อย่าเกิดไม่รู้จะเกิดยังไงนะเบื่อไปเลยวะ
Massacre!
เฮ้ยใครไปวะ
ไอ้เหี้ยมันเอา ไอ้เหี้ยแม่งเอามานาหมดเลย
เอาชิบหายโดนกูโดน
เอาสเปาไอ้เหี้ยตัวปัญหาแล้วสเปากูหวานทีเดี๋ยวหวานทั่วแมปเลยครับ พกบัตรหวานนะ
ไอเวนเป็นไอสัตว์
แม่งเอาตอนนิ่ง
เฮ้ยไม่ เฮียนายไปแชท
เออเหี้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง โอ้ยอย่า นะพอ เออ
Smackdown. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
บินวองอะบินวอง
โอ้โห เจ็บนะนั่นน่ะ
เออสเปา
เอาไอเปียบเปี้ยวอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
Serial killer.
เกือบตายเว้ย
อะไรไอ้ยาไอ้ยา อย่ายุ่งกับกูจ้ะ ใส่นิ้วว่าไม่แรงเลย
เฮ้ยช่วยกันด้วย ช่วยกันด้วยเร็ว ช่วยกันด้วยโอ้ยโดนยิง โดนยิง
กูรักษาตัวรอดเป็นยอดดี
Ultimate Warrior.
แค่นี้เราเกิดไม่รู้จะเกิดยังไงนะ
อืมตายเลย มาเลย
Massacre.
เฮ้ยโดนแล้ว
สัตว์เลย
เอาตายหมด สู้มันเร็ว
อืม
<laughs> วินบล็อกหนีเลย
พร้อมไหม
เอ้ยช่วยด้วย โอ้ตายเลย
ไอ้เหี้ยเจ้าไม่เอานะไอ้
โอ้ย
Legendary.
เหี้ยเอ้ย
Onslaught. Smackdown. Double tap.
สแมักดาวแล้ว
บวกช็อตมาเหรอเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นการตีกันมา ว่าช็อตดีกว่า
โอ้ยที่นี่มันตีหรือที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาละนายอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันสู้กู
เฮ้ยมันปักหวานไอ้เหี้ยปักหวาน
เฮ้ย ช่วยด้วย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยมันจับกูมันจับกู
เฮ้ยชาโดอ่ะชาโดอ่ะ
ยัง
โอ้โห
โอ้ย
เรียบร้อย
เลิกเลย
Nemesis. Savage Six. Smackdown. Nemesis.
นี่มันมาแถวนี้
เดินมาแล้ว
แกะบ้า ได้
เดี๋ยวขอคีบก่อนขอเกิดคีบได้ไหม
Payback.
เฮ้ยทำไมกูตบเพชรสู้มันวะ
Double tap. Nemesis.
เดี๋ยวว่องเลยเตรียม
เฮ้ยรอดเลย รอดด้วย บินแล้วบินบิน
Serial killer.
โอ้โหยังตามมาอยู่อีก มันมีรถเกาะ
มึงตามมาทำไม
แทงออกสามสีจะรุ่งไหมวะ ออกกระแทนช็อต
โอ้ยแรงนี้แรง
เออสามสีแทนช็อตดีกูแล้วว่า
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
เอ้ยแก เอ้ยแก เออ
กูวัดไปไม่ได้เลย โอ้สเกลไอ้เหี้ย เกาละมึงเอา
ไปตีบ้านเราไปตีบ้านวินวอล์กไปตีบ้านดิเออจบจบไปนี่ตอนนี้
กูอะ ปักหวานตัวแมปแล้วมั้งกูว่าบัตร
เฮ้ยมันอ้อมมาตีบ้านเรา
กวนตีเองเลย
Massacre.
เฮ้ย
Double tap.
ลุมลุมลุมมัน
เกาเกา ไอ้ยา บอกเหี้ยอะไรดีวะกู
Serial killer. Legion destroyed a Hellborn tower.
อีกแล้วไอ้เขา เดี๋ยวสเกลอีกแล้วเฮ้ยสเกล โอ้ย แจะนาทีเดียวกลับเลย
เอาเขียว
กูอ้อมป่าไปชิดโลกเลย
ไปแล้วสัตว์
กูอ้อมป่าคืนได้ไหม
เร็วไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว
Victory!